วันนี้นะคะ อาจารย์ธนการนะคะ มารับรถบริการแบบนี้มา 3 คันแล้วนะคะ ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ วันนี้เรามาสอบถามความประทับใจของอาจารย์ธนการนะคะว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถที่บอยรถบ้านเป็นคันที่ 3ทำไมถึงมั่นใจนะคะ แล้วทำเรื่องกับเราเนี่ยออกรถง่ายเงื่อนไขไม่ยุ่งยากจริงไหมตามโฆษณาหรือเปล่านะคะ
เรื่องที่มั่นใจก็คือที่เนี่ยเลือกรถได้ดี
ค่ะ
คือเราวางใจได้ไม่ต้องกลัวว่ารถจะย้อมแมวหรือว่าเอาไปใช้แล้วเสียหายคันที่1คันที่2มาก็ไม่มีปัญหาเลยครับใช้งานได้ดีมาตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำเรื่องที่เราเนี่ยทำเรื่องง่ายใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ไม่ยุ่งยากครับใช้เวลาวัน2วันก็เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่เลือกรถไม่เป็นนะฮะดูรถไม่มั่นใจที่นี่ผมว่ามั่นใจได้ดูแลให้ดีเลือกรถได้ดีครับ
ค่ะเป็นไงคะรถมือสองนะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะถ้าเลือกร้านที่มีมาตรฐานมีคุณภาพนะคะลูกค้ามั่นใจออกกับเราเนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่เคยเป็นลูกค้ากับบอยรถบ้านอยู่นะคะซื้อคันอื่นๆซื้อคันต่อไปก็ต้องมั่นใจบอยรถบ้านค่ะวันนี้นะคะแนนซี่นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ธนการนะคะเจ้าของธนการโฮมสเตย์นะคะบันมอใครที่กำลังมองหาที่พักอยู่อยากมาเที่ยวเพชรบุรีนะคะไม่รู้จะไปพักที่ไหนนะคะ
ครับ
search ได้เลยค่ะธนการโฮมสเตย์ค่ะหรือใครกำลังอยากได้รถมือสองสภาพดีแบบอาจารย์นะคะก็สามารถติดต่อเซลล์แนนซี่ได้เลยค่ะยินดีให้บริการแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์หนึ่งครั้งแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านมากๆนะคะที่อุดหนุนกันมาอย่างต่อเนื่องขอบคุณอาจารย์ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับผม